ครับวันนี้เราได้คันเบ็ดจาก Weebass ครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักครับ วันนี้มาเป็นคันหลิวครับ มาเป็นซีรีส์เลยหลิวชุดนี้มีหลายความยาวมาก ตอนนี้เอามาเทสนี่ความยาวที่สามเมตรหกครับ ชื่อรุ่นว่า ซื่อชาง แต่ว่าถ้าให้เราเรียก ซื่อชางคงจะเรียกยาก ทาง Weebass ตั้งชื่อว่า เอ็น เอ สี่ ตอนนี้อยู่ที่บ่อตกปลานัดพบนะครับ ต้องยืนเนี่ยต้องยืน สบายครับ สบายสบาย แต่ไม่ใช่อยากตกนะ ไม่ใช่คิวคุณเลย แต่ดูโค้งคันเอา นั่งกลางดงสวายเลยเนี่ย เปลี่ยนวิธีกำเหยื่อ เผื่อมันจะแก้เกมได้ตอนนี้ที่อยู่ในมือผมก็มีอันนี้สองเมตรสี่สิบ อันนี้สามเมตรหกสิบ เดี๋ยววันนี้จะเอามาลองให้พวกเราเห็นประสิทธิภาพของเจ้าคันหลิวนี้กัน มาดูกันที่หน้าตาของคันหลิวนะครับ อืม โอ้ สีน้ำเงินนะครับ ตัดด้วยลวดลายแบงก์ก็จะเป็นลายเขาเรียกว่าลายคลื่นน้ำตามสมัยนิยมนี่ตรงปกนะครับ ซื่อชาง โอ้ ผมชอบที่สุดเลยด้ามนี้ ด้ามมันเป็นเหมือนเนื้อยาง แล้วมันมีความกระชับมือมาก แล้วก็สัมผัสกับคันสามเมตรหก สัมผัสนี้นะครับ ถือว่าเบาโหวง เบามาก ต่อไปถ้าอยากจะรู้ก็คือเรื่องของ action ว่า action มันจะเป็นยังไง นี่สามเมตรหก ดูสองเมตรสี่ ดีไซน์ไม่ไกลกันครับ ทำไมถึงต้องเทอย่างนี้รู้ไหม กลัวข้างหลังเนี่ยมันหลุด นี่เพราะว่าเขาล็อกมาไม่แน่น นี่แกะออกมาเลยนะ อ๋อ ครบนะ ไม่ใช่ไม่ครบเนี่ย เปิดซองครั้งแรก unbox พร้อมๆกัน มันก็มีเหตุผลนะว่าทำไมเขาใส่ไม่แน่นนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ นี่ เป็นตัวปิดท้ายเป็นอลูมิเนียมครับ ก็ถือว่าดูดีนะครับ ที่ที่เขาใส่มาไม่แน่นเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้เพื่อเขาจะได้ให้เราเช็คจำนวนท่อนที่มีอยู่ ว่าถูกต้องครบถ้วน นะครับ แล้วก็สภาพของท่อนเนี่ย มันไม่มีความเสียหายตอนที่เรารับของมา แล้วก็ที่สำคัญเราต้องมาขันตรงนี้ให้แน่น เวลาเรามาใส่กับสาย safety ตรงห่วงตัวท้ายเนี่ย เราจะได้มั่นใจว่าคันมันจะไม่หลุดไปไหน ดีไซน์เดียวกันครับ สามเมตรหก สองเมตรสี่ นะ อย่างสองเมตรสี่เนี่ยโอ้จุกก็โอเคแน่นหนาดีเป็นเนื้อยาง นะครับ ดูจำนวนท่อนได้ครับ เนี่ยอย่างสองเมตรสี่นี่ก็มี สามท่อน นะครับเนี่ยนับท่อนอย่างนี้นับจากด้านท้ายสามท่อน นะครับนี่หนึ่งท่อนนี่สองท่อนนี่สามท่อน นะครับ เดี๋ยวดูสามเมตรหก ถ้าขนาดคันลำยาวอย่างเงี้ย อันนี้สามท่อนอันนี้ก็น่าจะสี่ท่อนนะ อย่าลืมนะครับตรวจสอบด้านหลังทุกครั้ง อ่าอย่างที่คิด นี่สี่ท่อน ชัดเจนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา เห็นภายนอกกันแล้วเราไปดูการทำงานมัน ว่ามันจะให้ action แบบไหนพละกำลังแบบไหนลองที่บ่อนัดพบนี่แหละเอาฝั่งข้างหลังเนี่ย ปลาเยอะดี เอ็น เอ สี่ นะครับเวลาคุณเข้าไปที่หน้า Weebass หาคันหลิวดูที่ เอ็น เอ สี่ ครับ นี่คุณก็จะได้เนี่ย ซื่อสางซื่อชางเนี่ยไปใช้ นะเดี๋ยวเรามาลองกัน นะครับ เซตเรียบร้อยแล้วระยะเรียบร้อยแล้ว ก็เกี่ยวเหยื่อ แล้วก็ตกดู ตัวคันน่ะเบามากนะผม ลองจับลองยกดูเนี่ยคันค่อนข้างเบาเลยทีเดียว นะครับ ที่เหลือก็จะดู action นะครับว่า ตอนมันโดนปลาแล้วมันโค้งสวยแค่ไหน นะฮะ นี่ก็มา test ที่ บ่อนัดพบครับ ที่นี่ก็ มีสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งเป็นหลิวสปิวแท้ๆนี่ผมข้ามมาตกในฝั่งที่เป็นบ่อเดิม มีปลาเบญจพรรณหลากหลายครับ ปลาเล่นเหยื่อแล้วครับ ดูพลายน้ำ ไหลครับกินไหล กินไหลครับ ปลานิล วัดปิวเลย คันเบ็ดดีดออกมาปิวกระเด็นเลยครับ มาตกที่นี่นี่คันละร้อยยี่สิบบาท แล้วก็จะได้ปลากลับบ้านด้วยก็มีความ หลากหลายนะครับว่าจะได้ปลาอะไรกลับไปบ้าง นะให้เลือกได้ กินไหลน่าดู แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นปลาเบญจพรรณ ไม่กล้าใช้ ปั้นลูกขนมปังใหญ่ๆนะ กลัวสวาย นี่ก็โดนสวายไป เล่นเหยื่อนานเลยครับเนี่ยตัวนี้ อืม ต้องยืนหน่อยต้องยืน โอ้สู้ดีจังเลย ไม่อยากปั้นเหยื่อใหญ่ให้สวายเยอะ ก็อัดสวายอยู่อะนะครับ เอ็น เอ สี่ อัดสวายสบายสบาย ไหลอีกแล้ว สวายอะครับ สวายเยอะจริงๆ เนี่ยแต่ดูโค้งคันเอานั่งกลางดงสวายเลยนี่ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนความยาวดูนะครับ อืม สบายครับสบายสบาย แต่ไม่ใช่อยากตกนะ ไม่ใช่คิวคุณเลย อ่ะเดี๋ยวลองกำเหยื่อแก้เกมดู เปลี่ยนวิธีกำเหยื่อ เผื่อมันจะแก้เกมได้ นะ ใจอยากตกปลานิล สวายมันเข้าจัดเหลือเกินลดขนาดเหยื่อลงให้มันเล็กครับ ไม่ใช้เหยื่อใหญ่ ใช้เหยื่อที่เล็กลง นี่เม็ดแค่นี้พอ อย่างที่บอกนะครับ คัน เอ็น เอ สี่ นี่มี ออกมาหลายความยาวครับ สองเมตรเจ็ด สามเมตรหก สี่เมตรห้า ห้าเมตรสี่ หกเมตร อะไรเนี่ย มีหมดนะครับ เข้าไปดูในรายละเอียด ในหน้า เว็บของวีเกียรตินะครับ แล้วก็จะ ได้เห็น ตอก ตอก โดยส่วนตัวผมนะ ผม ชอบคันเบาๆ แต่คันนี้ตอบสนองเรื่องความเบา ได้ดีเลยแหละ ส่วนพละกำลัง power นี่ก็ต้องถือว่าไม่ขี้เหร่ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ สวายเมื่อกี้ก็ คุยกันรู้เรื่อง คุยกันรู้เรื่อง ดีไซน์ของคันผมว่ากระโดดเด่นสวยงามดี นะชอบที่สุดก็ตรงด้ามจับนี่แหละ จับกระชับไม่ลื่น เปียกน้ำ ถูกปลาดึงทิ้งเซฟ เปียกน้ำขึ้นมาก็ไม่ลื่น นะครับ อันนี้คือ รวมๆแล้วก็เป็นความประทับใจที่ได้จาก เอ็น เอ สี่ อันนี้ นะครับ ให้โอกาสปลาครับ นิ่งก็ล้อ ให้โอกาสปลาคือให้โอกาสเรา พอปล่อยปุ๊บถอนเลย พอปล่อยปุ๊บถอนเลย โอ้โห สวยด้วย ไซส์สวยจริงๆ ตะเพียนครับ พอปล่อยคันปั๊บถอนแวบเลย ตะเพียน ไซส์สวยด้วย อ่ะ ทีนี้ก็ถึงข่าว คัน สองจุดสี่ แล้วล่ะ คัน สามหก จบไปแล้ว สวายก็สวายนะ ผม ไม่สนว่ามันจะเป็นปลาอะไร เพราะว่าตอนนี้อยู่กลางดงปลากำลังกินอาหารนะ เหยื่อยอนต๋อมก็คว้าแล้วเนี่ย ทุ่นจะได้ทำงานหรือเปล่า เหมือนปลานิลเลย ยี่สก เนี่ยมันถอนค้างเลยอ่ะ ไหลอีก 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 สองร้อยสี่ยี่สกครับ กลางอุปสรรคเลย จบแล้วปลาเกมแล้ว ลอยแล้ว ลอยแล้ว เร็วครับ คัน เอ็น เอ โฟร์ นะครับ กับนี่ฮะ คัน สองเมตรสี่ ยี่สกไซส์นี้ครับ แป๊บเดียวเกม อ่ะ ตัวเดียวอาจจะดูไม่เห็นอะไรชัด เปล่าหรอกจริงๆ คนตกก็สนุกไม่อยากกลับบ้าน นะ เอาอีกสักตัวก็แล้วกัน อืม เม็ดเล็กๆ เหยื่อปลาเข้าแล้ว เหยื่อเม็ดเล็กๆ จับพิฆาตนะ เลี้ยงให้มันเชื่องเชื่อง วัดได้แล้วเนี่ย ยี่สก อืม ยี่สก ไซส์สวยครับ เอ้า เข้าแล้วออกอีก <laughs> สวิงสั้น สองเมตรสี่ฮะ พิสูจน์แล้วไม่มีปัญหาครับ ถ้ามันจะวิ่งนะ สักจังหวะแรกก็ปล่อยมันวิ่งไป นะครับ แต่ถ้าน็อกมันได้ก็น็อกเกมเร็ว จบเกมครับ ยี่สกครับสวยครับ พอวันนี้ นะครับ คัน เอ็น เอ โฟร์ ที่เราเอามาเทสนะครับ ก็เป็นคัน สามเมตรหก กับ สองเมตรสี่ นะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันครับ ว่าคันนี้ให้อะไรเรามาบ้างครับ ตั้งใจมาลองกับปลานิลนะครับ แต่วันนี้ เจอปลานิลน้อยมากนะครับ เจอเป็นคู่ปรับที่มัน ผิดไซส์ผิดเกมไปซะโดยเยอะนะครับ เป็นสวายก็มีเป็นยี่สกก็มี นะ แต่ก็โดยรวมๆนะครับ กับความประทับใจใน เอ็น เอ สี่ นะ อันนี้เนี่ย บอกได้เลยอันแรกคือเบา นะครับ เบามาก นะ เอ่อ ลักษณะของคันไม่ใช่คัน fighter เล่นนุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่ากับเกมปลานิลถ้ามันเป็นปลานิลจริงๆเนี่ยดึงปิวหมดแล้วครับ นะ เพราะดูสิอย่างสวายก็แป๊บเดียวป๊อกยี่สกมีไม่ต้องทิ้งคันด้วยนะครับ เนี่ยถือว่ามันก็เป็นคันที่มีพละกำลังอยู่ในตัวของมันเอง แต่ด้วยความนุ่มของมัน มันถึงไม่ใช่เกม fighter เท่าไหร่นัก คิดว่าเพื่อนๆคงสนใจสนนราคาของมันแล้วล่ะ นะ คันเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ออกมาแค่สองความยาวนะครับ สองเมตรสี่สิบ สามเมตรหกสิบ สี่เมตรห้าสิบ ห้าเมตรสี่สิบ และหกเมตรสามสิบ นะครับ อันเนี้ยมันมาพร้อมๆกันเลย นะครับ ก็สนนราคาเอาในสอง สองตัวเนี่ยที่อยู่ในมือผมเนี่ย อันนี้ สองเมตรเจ็ดสิบเนี่ยนะครับ ตัวนี้ราคา แปดร้อยสี่สิบ บาท ถ้า สามเมตรหกสิบ นี้ เก้าร้อยสี่สิบ บาท สี่เมตรห้าสิบ นี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แล้วมันก็จะไล่ขึ้นไปตามความยาวของคันนะครับ เอาว่าถ้าสนอกสนใจอยากรู้รายละเอียดเข้าไปครับที่หน้าเว็บของ เอ่อ วีเกียรตินะครับ แล้วคุณจะสามารถไปหาโค้ดตัวนี้นะครับ ชื่อคันชิงหลิว เอ็น เอ เลขสี่ครับ เอ็น เอ สี่ นะครับ แล้วคุณจะได้ดูรายละเอียดอันนี้ มีอะไรสนใจเพิ่มเติมสอบถามไปที่บริษัทวีเกียรติเลยครับ อ่ะ ตอนนี้ทางบ่อนัดพบเขาจะเอา อาหารมาให้ปลาในบ่อนี้แล้ว ซึ่งมันก็จะรวมเอาปลาสารพัน แน่นอนแหละ รวมปลาสวายด้วยอะไรด้วย ย้ายหนีเหอะ ไม่งั้นเดี๋ยวสวายจะเต็มอาณาบริเวณนี้หมด โทษที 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 แม่ กูว่าแล้วว่ามันจะตกน้ำ แต่สวยนะ ตะเพียนตัวเมื่อกี้ไซส์สวยเลย